เรียบร้อยแล้วรองเท้าหนูล่ะตารองเท้า ไป เรียบร้อยนะคะ ปลาทีเดียว ปลานี่แหละเนาะ เปียกน้ำ เอาขึ้นรถไหมเนาะ เพื่อน อันรองเท้าไหม เอาขึ้นหน้ารถเลยก็ได้หรือว่าไปใส่ก็ได้ ไป
ไปแม่ไปขึ้นมาไปขึ้นไปไปไปกับแม่ไป
มามาขึ้นรถรอพ่อมา ขึ้นหกล้อเลย
เงินเข้าด้วยอ่ะ
อืม อืม รอพ่อด้วย พายัง ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะคะ พร้อมสำหรับเดินทางแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะมาหาเด้อ เฝ้าบ้านรอแม่เด้อ นะคะ
ออกมาก่อน
เดี๋ยวก็เห็น แล้ว ตานั่งไหมลูก
ครับเนาะ ซื้อก็เลยดีกว่า
มา ล้านสาม
โอ้
ซื้อตลอดแล้ว
สามแสน
นั่นวะ
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ คือว่าแรงนี่เนี่ยสิบกว่าปีเลย ถ้าถ้ามีถ้ามีแอร์นี่จะกลัวท้องนะ แล้วมา
เออ
ติด
โอ้สิบกว่าปี
ติดแอร์ก็สบายเลยเนี่ย
เออวีแอร์แค่นี้เราวีแอร์
นี่แล้วก็ เฮียน้อย
อืมขับรถมีแต่ เติมลมแต่กันมีแต่มีแต่ใส่รถไปตีครับ
ไปได้ไง
งานรถตัดหน้าเปิดร้านนี้ปะ
เปิดปะ
เปิดอยู่
ตอนนี้
เติมลมแต่กัน
แวะเติมลมแล้วนะ แวะ
ลมแต่
เติมลมเตะอ๋อ
มีแต่ไม่แต่ขับรถย่าน
ร้านห่อนเนี่ย
โอ้ยซื้อซื้อแล้วก็บ่มีผู้เฮ็ดกินว่ะ
ตอนนี้ก็ใช่
ซื้อแล้วก็บ่มีผู้เฮ็ดกินเนี่ย
เติมลมนะคะเติมลมก่อนนะไม่ไปนะคะ
พี่องค์เห็นนะ
หลีกรถนะคะบอกให้ปิดประตูด้วย คนเยอะเลย
ร้อนไหมจ๊ะ เออไม่ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็เย็น
ไม่ร้อน เดี๋ยวก็เย็นเนาะ วันนี้สิ
อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
วันนี้จะเย็นปวดด้วยนะ อ่า เรียบร้อย
อ๋อไปเปิดออก
อ่าน้องตา หาเสื้อตัวเล็กไม่เจอ เอ้ย
เครื่องนั้นจะเปิดกวาดแบบ
โทรศัพท์อ่ะ เห็นวิธีทาง
ฮะ
แล้วนะคะ
เออมาละ ฮะ เออฮะแค่นี้
พักให้หรอ ไม่นาบางบางมามาพูดด้วย